เอาละครับเราก็มาถึง คู่สำคัญอีกคู่ครับเป็นคู่ที่สี่ครับเป็นคู่ชิงแชมป์ muay thai หญิงครับในรุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับระหว่างทางด้านมุมแดงครับSuaySanghan Kor.Jaroensakครับนักชกมาจากจังหวัดพังงาครับส่วนก็อายุสิบห้าปีครับสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตรครับชกมาแล้วยี่สิบเก้าครั้งชนะยี่สิบเอ็ดแพ้เจ็ดเสมอหนึ่งครับวันนี้เจอกับนักชกที่มาจากปัตตานีกับเพชรจีจ้าน้ำปลาหวาน MaeAree ครับอายุสิบห้าปีเท่ากันกับสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรครับชกมาแล้วยี่สิบสองครั้งก็อายุสิบห้านะครับ แพ้ชนะสิบห้าใช่ครับแพ้หกแล้วก็เสมอหนึ่งครับแหมคู่นี้บอกว่าเคยเจอกันแล้วหนึ่งครั้งครับแต่ว่าทางด้านเพชรจีจ้าก็เป็นฝ่ายชนะนกมาในยกที่สองครับ แหมแต่ว่าวันนี้จะเป็นวันนั้นหรือเปล่าครับเมื่อทางด้าน เพชรจีจ้านั้นพยายามที่จะเรียกร้องแก้มือครับให้หายสงสัยครับเพราะวันนั้นแม่ยกแรกก็ทำดีครับยกสองมาแม่โดนเข่าแพ้นกเฉยครับวันนี้ต้องดูครับว่าจะได้ล้างตาหรือว่าจะเพิ่มแค้นครับสำหรับทางด้านเพชรจีจ้า นี่เป็นคู่มวยคู่ล้างตาครับเป็นคู่มวยหญิงครับ ก็ถือว่าทั้งคู่นั้นแม่ จากน้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าครับทีนี้มาชกที่หนึ่งร้อยสิบสองแล้วล่ะครับ แต่ว่าทั้งคู่นั้นมาต่ำกว่าพิกัดครับเมื่อเช้านะครับมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์กว่าๆกันทั้งสองคนครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ ไม่ว่าจะเรื่องของส่วนสูงก็ก็แม่เฉียดฉิวแล้วครับแล้วก็เรื่องของอายุก็เท่ากันสิบห้าปีครับ ผมการสถิติการชกก็ถือว่าใกล้เคียงกับยี่สิบกว่าครั้งเท่าๆกัน คู่มวยล้างตาครับแล้วก็ชิงแชมป์ไปด้วยครับวันนี้แม่ถ้าทางด้านSuaySanghanชนะก็แม่วันนี้ก็ถือว่าจะได้ย้ำแค้นแล้วก็ได้แชมป์ไปด้วยครับถือว่าสองเด้งครับ ส่วนทางด้านเพชรจีจ้าใกล้เจนครับวันนี้ก็สองเด้งเหมือนกันครับน่าชนะได้ครับก็จะได้แก้แค้นให้หายสงสัยและก็จะคว้าแชมป์ไปครองด้วยครับ เอาละครับนี่ครับSuaySanghanครับนักชกจากอำเภอท้ายเมืองครับตำบลทุ่งมะพร้าวจังหวัดพังงาครับ อยู่ในทีมงานของโกเจริญศักดิ์ครับ แต่ว่าในช่วงปิดเทอมนั้นก็จะมาฟิตซ้อมอยู่ที่ Petchnumnoi ครับแต่ว่าช่วงนี้โรงเรียนเปิดเทอมกลับไปซ้อมที่ ทุ่งมะพร้าวครับที่ค่ายโกเจริญศักดิ์ ต้องดูว่าสภาพการฟิตซ้อมที่ชกที่ซ้อมที่มา Petchnumnoi กับซ้อมที่แม่ที่บ้านที่โกเจริญศักดิ์นั้นเป็นอย่างไรครับ นี่หลายคนก็ยังแม่คลางใจตรงนี้เลยครับ เอาละครับมาลุ้นคู่มวยลังตาและก็คู่ชิงแชมป์ครับในรุ่นฟลายเวทครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับผู้ตัดสินก็แม่ทางด้านกรรมการ จ๋าครับ พี่ไลวันกาญจนะครับ นี่ก็อดีตมวยเก่านะครับก็คือทางด้านทัพทิมสยามโสกาญจนะครับ มาดูครับยกแรกเริ่มขึ้นครับคู่นี้ชกกันห้ายกยกละสองนาทีเท่านั้นนะครับ ทักทายกันช้าๆสั้นๆเบาๆ งูเคยขาม้าเคยขี่ครับ แต่มันชนะแบบ ยังคาใจครับแพ้ได้ยังไงแพ้นกได้ยังไง วันนี้ต้องมาดูครับว่าเพชรจีจ้า คนนี้ผิวสีจะตัดกันแหละครับ แต่ว่าความสวยโฟกันครับ ทั้งสามคนบนเวที ก็ยังไม่พลีผลามครับเปิดเกมในต้น ยกแรกยังดูชั้นดูเชิงเอาละครับเริ่มจะออกแข่งกันแล้วครับ ก็เป็นทรงเดิมครับมวยฝาด้วยกันทั้งคู่ครับคู่นี้ครับ ทางด้านมุมแดงครับเรียนอีกครั้งว่าเป็นทางด้าน SuaySanghan Kor.Jaroensak จาก อำเภอท้ายเมืองครับจังหวัดพังงาเจอกับนักชกจากปัตตานีครับเพชรจีจ้าน้ำปลาหวาน MaeAree
ชิงแชมเปี้ยนครับป่าตองคอมแบทลีกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ยังใจเย็นด้วยกันทั้งคู่ครับ
นี่จากต่อยร้อยห้าร้อยหกนะขึ้นมาร้อยสิบสองแล้วนะครับทั้งคู่ครับ ตัววันโตขึ้นครับ เจอกันเมื่อประมาณต้นต้นปีครับ ตอนนี้มาปลายปีแม่เป็นไฟล้างตาไฟล้างแขนไฟแก้มือครับแล้วก็ชิงเข็มไปด้วย
ครั้งที่แล้วใครชนะอาจารย์
ทางด้าน SuaySanghan ชนะในยกที่สองครับ
อ่า
ทางที่ยกแรกนั้นถือว่าเป็นรองครับ
อ่าแต่ว่าทางด้านเพชรจีจ้านี่ ไฟหลังมาต่อยนี่ ชนะดีนะชนะ
ก็โดดเด่นตลอดครับเอาแล้วครับหมดยกแรกครับ
ชนะแคทเธอรีนฟู
Welcome to Patong Fight Night. Patong Combat League every Wednesday night at nine p m. Wednesday night at nine p m. Experience Muay Thai and Kickboxing. Muay Thai. Thrilling Wednesday night at nine p m. Every week at Patong Boxing Stadium สายน้ำเย็นโรดกระทูภูเก็ต Patong Combat League Rise the standard of combat sport. Every Wednesday night at nine p m. Wednesday night at nine p m.
Alright, ladies and gentlemen, it's the next competition. We have a championship Patong Combat League is weight one hundred twenty-eight pound between the warrior from Phang Nga Province Thailand and the warrior of Spain. คู่ต่อไปครับดูทางด้านเพชรเก้าล้านอีเกิล muay thai ครับจากพังงาครับเจอกับพรโอยากูครับจากสเปนแล้วก็ thank you Miss Gemma from Australia thank you very much thank you
เอาละครับมาลุ้นยกที่สองกันต่อครับยกแรกนั้นถือว่ายังอยู่ในการดูชั้นดูเชิงครับเอาละครับเปิดเกมขึ้นมา
วันนี้เพชรจีจ้าครับน้ำปลาหวานแม่อารีนี่โอ้โหเสียแต้วครับอ่าเสียแต้วเมืองลุงนำทีมมาเองเลยครับ
โอ้แต่ทางธรรมชาตินะทางด้านแคทเธอรีนนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ
อืมพลิกชนะนะวันนั้นนะอาจารย์อ่าพลิกชนะแคทเธอรีนฟู
โอ้แต่ว่าในทรงอย่างนี้ก็บอกว่าทางด้านSuaySanghanนั้นไม่กลัวแล้วล่ะครับเพราะว่าเคยชนะน็อกมาครับอยู่ทางด้านเพชรจีจ้าครับวันนี้จะยังแยงหรือเปล่า
อืม อ่า อ่าก็บอกว่าตอนสามยกนี่เก่งเหลือเกินเนี่ยSuaySanghanนี่ <laughs> อ่าแล้วก็ทรงนี้แกไม่กลัวด้วยนะจังหวะฝีมือนี่อ้าวใครจะคว้าแชมป์ครับเดี๋ยวมาดูครับอืมอ่าแชมเปี้ยนป่าตองคอมแบทลีกครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
แล้วก็เอาแชมป์ไปเป็นของฝันปีใหม่เลยครับ
อ่า อ่าใครจะพาแชมป์กลับบ้านครับไปพังงาหรือว่าผลไปปัตตานีนู่นเลยครับแม่
แต่เกมทั้งคู่นั้นก็ยังไม่พลีพลามครับเอาแล้วครับมาเจอคืนเหมือนกันครับ
เอาแข้งขวาอืม
คนละแข้งคนละดอกครับ
อ่าอย่างใจเย็นด้วยกันทั้งคู่เลยครับกับคู่มวยหญิงอ้าวหมดยกก่อนครับ
โอ้โห ยกที่สองผ่านไป
ดูภาพช้าๆครับ มา อีกคนก็พยายามจะขวางหน้าอีกคนก็ตีไว้ก่อนครับ
นี่แหละครับอืม
มาแข้งขวาคือด้วยหมัดขวาครับ อืม
แต่ว่าเจอแข้งคืนเหมือนกันครับ ยังดูไม่ออกกับคุณนี้ครับ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยยังประหยัดอาวุธกันค่อนข้างเยอะครับ เอาละครับยกที่สามนี่ต้องเดือดต้องแม่ดุดันกว่าเดิมแล้วนะครับ
อ่า อ่ายกที่สามก็ต้องบอกว่าได้เวลาปล่อยของ <laughs> อ่าวันนี้ก็SuaySanghanก็ไม่เร่งนะอาจารย์นะยังคุมคุมอยู่ครับ อืม
เอาละครับแม่ยกนี้ต้อง แม่ ประหยัดอาวุธไม่ได้เลยครับต้องแม่ เร่งเก็บไม่มากกว่านี้ครับเพราะว่ายกสองยกผ่านมานั้นถือว่ายังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เอาละครับเริ่มสนุกแล้วโอ้โหนี่แหละครับเริ่มมีรสชาติเลยครับเมื่อทางด้าน ทั้งคู่ครับเริ่มจะเดินเข้าหากันครับ
เอาละครับมา อืมพยายามจ้วงด้วยศอกครับ นี่ โอ้โห ชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบครับแข้งขวาครับเตะขวาต่อยขวาครับอ่า
โอ้โห เจอเกี่ยวครับ
อืม เอาละครับช็อตนี้ถือว่าทำได้ดีทำได้สวยครับเพชรจีจ้าโอ
อื้
ยหมัดขวาครับ
มแม่
<laughs> อืมต่างคนต่างโยกครับอ้าว เตะขวาต่อยขวาคืนด้วยหมัดขวาเหมือนกัน
เอาหุยได้หมัดครับแม่ หมัดจิ้มไปเต็มใบหน้าเลยครับ หมัดขวาของทางด้านเพชรของSuaySanghanครับโอ้โหแม่โอ้โหนี่เลยครับ
อืม อืม
อ่าต่อยขวาต่อยขวาครับเต็มใบหน้าเหมือนกัน
โอ้โหครับสูตรเดียวกันเลยครับ <laughs> อ้าวนี่ครับสูตรเดียวกัน
แลกกันมาแลกเกี่ยว แม่ขึ้นมาไม่โดนครับ โอ้โห ผลัดกันโดนครับโอ้โหตัวนี้แม่ ทางด้าน เพชรจีจ้า เริ่มจะเน้นอาวุธมากขึ้นครับ
อ่า
เอาแล้วก็มาไปวุดเจอขึ้นคืนมาก็แม่ตรงนี้
อ่า โอ้โหครับ
ถือว่าแล้วก็หมด หรือเปล่าครับแม่ยังครับ
แหมชิงไหวชิงพริบกันเลยครับต้องบอกว่าผลัดกันได้ผลัดกันโดนแหละครับ อืมอาจจะไม่เหนื่อยเยอะครับอืมแต่ว่าใช้สมองล้วนๆครับ
หมดยกที่สามครับ
ครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าๆครับแหมพยายามจะช่วงด้วยศอกครับ แข้งขวาเตะขวาต่อยขวาครับอืมลูกนี้สวยครับของทางด้านเพชรจีจ้า โอ้ยประสานหมัดเลยครับ อืมโอ้โหครับเธอมาฉันคืนเหรอครับอืม
โอเคก็ยังทันกันเลยครับ
นี่ครับคนละแข้งคนละทีครับอ่า
อืมเอาเลยครับแหมคืนด้วยหมัดฝาไปได้ครับทางด้านSuaySanghan เอาละครับมาลุ้นยกที่สี่ครับ เกมต้องดุเดือดแหละครับมันกว่านี้แหละครับ
อ่านี่ ต้องบอกคู่นี้นี่ เป็นเกมที่มันสมองล้วนๆอาจารย์ อ่า
หัวแพ้ครับต้องระวังกันเต็มที่ครับ
อ้าวอื
นี่แหละครับ
ม
ลมอย่างนี้ไม่ดีเลยครับ
จังหวะเตะได้โดนทุ่มครับ
เอาละครับวงในมาดูวงใน
อ่าพยายามจะกระชากครับ
นะครับเริ่มที่มีวงในเห็นครับ เปิดเกมกันมากขึ้น
ต่างคนต่างโยกต่างคนต่างขยับครับแม่พยายามจะจามด้วยศอกครับคืนด้วยแข้งครับ
อ่า
อ่าเตะขวาต่อยขวา
โอ้โหเต็มมา
อ้าว
เจอหมัดฝาไปครับทางด้านเพชรจีจ้า
อยู่ที่ใครจะเข้าป้ายครับอืม อ่า
อ่าแล้วก็ต้องออกเยอะครับเปิดกรรมการจะได้เห็นครับว่าใครจะแม่ดีกว่าใครกัน คุบกันหมักกันไปหรือเปล่าครับ ฟรีซะแล้วครับฟรีเข้ามาเจอศอกดักไว้ได้ คอ
มา
เอาแล้วโอ้ย
พยายามจะ พยายามจะขวางครับอืม
เอาแล้วครับแม่ถือว่าเป็นชุดของทางด้านSuaySanghanเลยครับ
ขยับมาจิ้มมาครับอ้าว
อืม อืม
แข้งขวาต่อยขวาครับอ้าว
โอ้โหเอาแล้วครับมา
อื
โอ้โหเขาโอ้อีกแล้วครับทางด้านSuaySanghan
ม แม่จังหวะแลกแข้งแบบนี้นี่เพชรจีจ้าทำได้ดีครับอ้าว อ่า
แต่ว่าวงในเริ่มมาSuaySanghanเริ่มจะตีได้ดีแล้วครับ อ้าวได้นอกเสียในครับคู่นี้ครับ
อ่า อ่ากรรมการพิไลวรรณกาญจนะบอกไม่เอาเชือกครับ
โอ้โห
อืม
แม่อืม
อย่าไปมุดหัวนะอย่าไปมุดหัว
โอ้โหทำได้แต่ว่าแม่ทรงไม่ดีครับหมดยกที่สี่พอดีครับ
นี่ครับแข้งขวาครับเตะขวาต่อยขวาเอาคืนด้วยหมัดขวาครับ อ่า อื
โอ้โห
มจังหวะจามด้วยศอกครับ
แม่
<laughs> อ้าว จังหวะนี้สวยครับอ่าคืนด้วยหมัด
นี่ครับ อาวุธทันกันนะครับ
แม่คือคล้ายกันอาจารย์
แต่ว่าเนี่ยครับเสียตรงนี้เลยครับ
อืม
เข้าในแต่ว่านี่แหละครับ
อ่า
ไปมุดหัวครับ ตีได้แต่มุดหัวครับแล้วทำท่าเข้าอ่อนด้วยครับ
มาโอ้โห จังหวะ จังหวะก่อนหมดยกเนี่ยครับมาไปโดนครับ ต้องบอกว่ายังไม่ห่างนะอาจารย์นะ ยังใกล้เคียงกันอยู่ครับ
อืมก็ยังได้ลุ้นทั้งคู่เลยครับ
อ่า
อยู่ที่ว่าแม่ใครจะทำได้ดีกว่าใครแหละครับ
ใครจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยการคว้าแชมป์ครับ อืม อ่า
เอาละครับมาลุ้นยกสุดท้ายครับ
อ่าเขาบอกว่าใครแพ้นี่พกความแค้นข้ามปีเลยนะอาจารย์
คู่มวยล้างตาด้วยครับ
<laughs>
ย้ำแค้นหรือว่าล้างแค้นครับ
อ่า
เอาละครับสองนาทีสุดท้ายครับ อืม
อ่าอ่า ใครจะคว้าแชมป์ครับ เนี่ยดูว่าจะเกรงกันอยู่นะฮะต้องต้องบอกว่าเกรงกันอยู่เลยครับ
อืม
อืม
เก่งมากไปหน่อยหรือเปล่า
อ่านี่แหละครับมัน้
โอ
แหมมันชิงแชมป์นะอาจารย์มันจะเกรงเกรงกันหน่อยอ่า
โอ้โห
อืม
เอาละครับ อย่างนี้ต้องมีการเปลี่ยนเกมหรือเปล่า
ขยับหนึ่งสองออกแข้งครับอ้าวยกนี้นี่
อื ม
อ่า อ้าวโดนหมัดเอาคืน
โอ้โห
อ่า
แหม อืมอืม
อ่าต้นยกออกมาทำได้ดีครับอ้าวพยายามจะเหวี่ยงครับ
เอาละครับแหม อืมเออแหม
เหวี่ยงไม่หล่นครับอืม
เอาละครับมีเฮทั้งคู่แล้วครับอย่างนี้ครับ
อ่ะ ดูยังไงก็ได้ครับมองยังไงก็ได้ครับมองให้เหมือนกรรมการครับมองยังไงก็ได้ครับอืม
ตอนนี้ต้องบอกว่าแหมมองได้หลายมุมเลยนะครับ
อ่า มองให้เหมือนกรรมการ
เอาละครับมุมไหนของกรรมการเท่านั้นเลยครับเพราะว่าตอนนี้
อืม
ระทึกกับระทึกกับอ่าเอาละครับ โอ้โห
มา
อ้าวแล้วครับ เอาละครับ
มาลงไปอยู่ข้างล่างครับเพชรจีจ้า
ต้นร้ายปลายดีหรือเปล่าครับวันนี้ครับ
เอาละครับปีเล่นกองรัวครับ
อืม โอ้โหโอ้โห ต้องบอกว่าเกิดอะไรขึ้นครับนี่ครับ
อื
อืม
ม
อืม โอ้โห เอาละครับมีเฮเลยครับอย่างนี้ครับโยมครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้โห เอาละครับต้องรอผลประกาศอย่างเป็นทางการว่าใครจะเป็นแชมป์ครับ ว่าช้าครับเนี่ยโอ้โห นั่นแหละครับ มันเปลี่ยนตรงไหนครับเกม เจอแข้งฝาไปกับทางด้าน เพชรจีจ้าสวยงานแทงเข่าแล้วก็จังหวะนี้ดูครับกำลังจะได้เปรียบกำลังจะได้เปรียบครับแหมกำลังจะได้เปรียบเป็นอย่างไรครับแล้วก็นี่แหละครับ ไปสุดคามุมครับ เอาครับฟังผลคะแนนครับ
Ladies and gentlemen, after five round insertion, and the referee keep the same score, keep the winner forty-nine and lose forty-eight. The winner by unanimous decision, and the winner new champion, Red Corner.
โอ้โหมาได้ยกสุดท้ายครับ
And congratulations again.
And congratulations again for the new champion from Phang Nga Province, SuaySanghan Kor.Jaroensak.